มี
น้ำมันลงไปหนึ่งกระบวย
คนมาถูบ้านให้ฮะ นี่
อืม ไม่อะไร
คนมาถูบ้านให้
เจ๊ของก็มาเตรียม เครื่องฮะ
นี่คือชุดถูบ้านเหรอเนี่ย
เตรียมเครื่องดูว่า
อืม บ้านก็ต้องงามกันงาม
ชุดแต่งตัวถูบ้านใช่ไหม
พร้อมไหม
ใช่ ถู วันหนึ่งถูสองรอบใบโหระพา ตามด้วยหอยนะคะหอยมันสุกอยู่แล้วค่ะเรานึ่งเรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนะคะวันนี้ครูตั๊กมานำเสนอเมนูผัดฉ่าหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ ก็คือหอยแมลงภู่ที่เหลือจากงานวันเกิดอาจารย์นะคะทานกันให้หมดด้วยความเสียดายก็เอาช่องฟิตไว้นะ แล้วก็มาทำ นะคะ ด้วยความที่มันเสียดายก็เดี๋ยวจะได้อีกหนึ่งเมนูนะคะเรามาดูกันนะคะ เครื่องปรุงก็จะมี พริกแดงจินดานะคะกับกระเทียม แล้วตามด้วยพริกแกงเผ็ดนะคะครูตั๊กจะผสมกันนะคะ เพื่อที่จะให้มันรสชาติเผ็ดจัดจ้านมากขึ้น แล้วก็ ที่จะขาดไม่ได้คือพริกไทยอ่อนแล้วก็กระชายครูตั๊กหั่นเองนะคะเป็นแว่นๆเอานะคะ แล้วก็ ใบโหระพาไม่ใช่โทษค่ะ ใบมะกรูดกับพริกชี้ฟ้าแดงชี้ฟ้าเหลือง แล้วก็ใบโหระพาตามด้วยมะเขือ เปราะนะคะ มาดูกันนะคะ ว่าผัดฉ่า หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์จะเป็นยังไงมาดูค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำมันหน่อย
ก็นำเสนอเมนู
ที่อยู่ที่บ้านที่เหลือที่บ้านนะคะ
ทำทานกันเองที่บ้านนะฮะ อันนี้อีกหนึ่งเมนูก็คือหอยแมลงภู่เรา ทาน นะก็ซื้อมานึกว่า กะไม่ถูกอะ่ะไม่เคยจัด <laughs> ฉลองแล้วก็ มันก็เลยเยอะเกินนะเพราะจัดงาน วันเกิดกินกันอยู่3คน
ครูตั๊กก็จะผัดพริกก่อนนะคะ แล้วก็จะแกงลงไปนะคะ แล้วค่ะ สงสัยต้องรสจี๊ดจ๊าดมากนะ ผัดให้หอมนะคะ
ยังไม่หอมเพราะว่าครูตั๊กไม่จาม
หอมเหลืองแล้ว
เริ่มมาแล้วกลิ่นเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวเสียงแห่งความหอมก็จะเริ่มตามกันมานะฮะ
หอยมันสุกแล้วนะคะคุณตั๊กก็จะใส่มะเขือนะคะ มะเขือคุณตั๊กก็เอาไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ย <coughs> หอยมันสุกแล้วมะเขือก่อน ผัดมะเขือให้หอมก่อนค่ะ คุณตั๊กก็จะปรุงนะคะ ในนี้ก็จะมีซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลทรายนะคะ แค่นี้นะคะ หอยมันสุกแล้วแป๊บเดียว
ใส่น้ำรอไว้เผื่อคลุกคลิก
ให้มะเขือมันสุกก่อนนะคะ เพราะหอยมัน
จะให้มะเขือมันสุกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ให้มะเขือมันสุก
กลิ่นเริ่มฉุนไปทั่วบ้านแล้วครับตอนนี้
คุณตั๊กก็จะใส่นี่ค่ะ พริกไทยเม็ดแล้วก็กระชายนะคะ
พริกไทยสด
พริกไทยสด
พริกไทยอ่อนพริกไทยอ่อน
ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ
กระชายพริกไทยอ่อนลงไปแล้ว
พริกชี้ฟ้าแดง ใบโหระพา ตามด้วยหอยนะคะหอยมันสุกอยู่แล้วค่ะเรานึ่งเรียบร้อยค่ะ
จะต้องอร่อยแน่ กลิ่นฉุนมาก มันจะแก้โรคด้วยนะเนี่ย
คุณตั๊กจะไม่ชิมนะคะเพราะว่าคุณตั๊กกะว่ามันอร่อยแล้ว
น้ำมูกน้ำหูน้ำตาน้ำมูก มา ไอไปถึงโดโด้นั่งอยู่ข้างนอกเลยฮะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณตั๊กก็จะตักใส่จานเลยค่ะ ต้องอร่อยสิคะ หอยน่าทานมาก ผัดฉ่าหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะพร้อมรับประทานนะคะ ไปดูนะคะโอเคค่ะ เราครับมาเอาไปแม่หน่อยได้แม่จะทำข้าวอย่างอื่นแล้ว
หิวข้าวยัง หิวข้าวยัง
ไปดูก่อน เอาแล้วใช่ไหม
ผัดอะไรนะผัดอะไรโด ผัดอะไรนั่นนะรู้จักไหมนะ
ผัดอะไรผัดหอยอะไร
ผัดหอยลาย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับรับประทานกันครับเพื่อนๆครับทานข้าวด้วยกัน
ทานข้าวด้วยกันนะคะ
มื้อนี้มื้อบ่ายนะมื้อบ่ายแก่ๆก็รวมมื้อเย็นนั่นแหละ
บ่าย3 โมงกว่า
นี่ดูครับ ครูตั๊กอะไรนะอันนี้
<coughs> ผัดเผ็ด ไม่ใช่ผัดฉ่าหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ค่ะ
ผัดฉ่าก็ได้ผัดเผ็ดก็ได้มาใส่น้ำพริกแกงเผ็ดด้วย เป็นสไตล์บ้านโดโด้พาเที่ยวนะฮะ ก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเพื่อนๆว่าเอ๊ะผัดฉ่าจะเป็นแบบนี้ไหมอะไรยังไงก็ แล้วแต่ชอบเลยครับ เพราะว่าคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ที่ ชวนเพื่อนๆอยู่บ้านทำกับข้าวที่บ้านอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นเมนูแบบ
อยู่บ้าน
ป้นตู้เย็นนะค้นตู้เย็นเพราะว่าเมื่อวาน คลิปก่อนนี้เมื่อวานก่อนเรา คลิปนี้อาจจะออกช้ากว่าเขาอะนะฮะแต่ว่าที่เราวันเกิดกันใช่ไหม วันเกิดกันก็ ซื้อหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์มาแล้วมันเหลืออยู่ครูตั๊กชิม ครูตั๊กไป ไม่กล้าเผ็ดไม่สู้เผ็ดเท่าไหร่ใช่ไหม ตัวใหญ่มากเลยฮะแล้วหอยนี่เขาทำไมอะผัดเท่าไหร่มันก็ไม่หด ก็อย่างเงี้ยไม่รู้เขามีกรรมวิธียังไง หอยนิวซีแลนด์นี่ไม่หด หอยใหญ่มาก
หอยมันสุกแล้ว
ใช่ แต่ผมชอบนะฮะ พริกไทยอ่อนพริกไทยอ่อน
ปลา
ส่วนพี่โอโดกินอะไร พี่โอโดกินอะไร ข้าวต้ม ชิมสิชิมบอกรสชาติเพื่อนๆก่อน
อร่อย เผ็ดถึงใจเลย
คือต้องผัดให้รสจัดหน่อย เพราะหอยตัวมันใหญ่ ถ้ารสไม่จัดเนี่ย กินหอย เต็มเต็มคำตัวใหญ่ๆเนี่ยมันไม่เข้าเนื้อฮะ ลองไหมพี่โอโด พี่โอโดลองกินนี่สิ ฝึก พี่โอโดกินกับข้าวต้มเอาไหม
เอาไหม
พ่อเอาใส่พ่อใส่ในนี้นะกินเลย เนื้อหอยครูตั๊ก กินยังเป็นไง กินกินสิ เป่าก่อน ร้อนไหม อร่อยไหม
ครับ
กินเลย กินเลย กินสิกินโชว์ให้ FC ดูซิว่าโดโดกินเป็น
เป็นไง
ได้ <laughs> แต่ว่าไข่เจียว ผักกาดดองฉันอร่อยกว่า ก็เหลือเยอะหลายตัวอยู่นะนี่เพื่อนๆนะฮะ อ๋อแล้วมันโต๊ะเรายังมีนี่ครับมีคลิปไปแล้ว
นี่
อะไรนะคุณ
กะหล่ำปีกุ้งแห้ง
กะหล่ำปีผัดกับกุ้งแห้งนะฮะวิธีทำยังไง แล้วก่อนหน้านี้ก็มีกะหล่ำปีผัด ปลาหมึกแห้ง
FC ถามว่าผัดกับกุ้งแห้งได้ไหมได้นะคะ
ได้นะฮะ
ได้ค่ะ
แต่ผัดยังไงไม่ให้แข็งไม่ให้อะไรก็นี่อันนี้อะไรคุณ
คะน้าน้ำมันหอย
คะน้าน้ำมันหอย โอ้ นะครับชิมอันนี้คำหนึ่ง จี๊ดจ๊าด คือพริกแกงมันก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แต่พอเราใส่พริกอะไรนะแดงพริกแดงจินดา
แดงจินดา
ลงไปเพิ่มมันก็ ทำให้รสจี๊ดจ๊าดขึ้นเผ็ด สะใจ อร่อยครับเพื่อนๆ นี่วันก่อนก็ ขับรถออกไปนะ ใช่ไหมคุณ มีคลิปทำคลิปขับรถออกไป เพราะว่า
ไปก็ไม่ได้ลงจากรถค่ะ
ตอนนี้กรุงเทพก็
น่ากลัว
เขาเรียกอะไรอ่ะจังหวัดที่ ไม่มีใครเขาอยากให้ไปจังหวัดอื่นอ่ะ แต่ว่าก็เลยทำคลิปว่า ถ้าเพื่อนๆมีความจำเป็นจะต้อง ออกนอกบ้านเนี่ย ทำยังไงก็ไม่ถือว่าเป็นการไปสาธิตไปบอกว่าจะต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้นะฮะ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันดีกว่า ใช่ไหมคุณ
ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ได้ออกค่ะ ครูตั๊กยังไม่ชอบเลยถ้าอาหารไม่หมดยังไม่ออกเลย อาหารหมดแล้วถึงจะออกไปซื้อ
ไข่เจียวหน่อย ไข่เจียวนี้ครูตั๊กเขาก็ แบบสูตรไหนนะเนี่ย
ไข่เจียวกรอบ
มีสูตรใช่ไหม ลองเล่าดิเล่าดิว่า สูตรนี้เป็นยังไงนะ
ไข่เจียวกรอบต้องใช้เวลาหน่อยไม่ต้องเร่งรีบ
เป็นไงลองอธิบายก่อน
ก็ใส่น้ำปลาอย่างเดียว
อธิบาย
กระทะ
เวลาทอดทำยังไง
ทอดก็ต้องให้ <coughs> กระทะไม่ต้องร้อนค่ะ เราไม่ต้องร้อนก็เทไข่ลงไป
ใช้น้ำมันเยอะไหม
ก็ พอประมาณหน่อย
พอประมาณ เพื่อนๆลองค้นหาคลิปกันนะฮะ สูตรไข่เจียวฟูกรอบ ไม่อมน้ำมันเนาะ
มันยังคงเดิม
แล้วแบบ กระทะตั้งน้ำมันใส่น้ำมันเยอะด้วยนะ ไข่ใส่เลยไม่ต้องรอน้ำมันร้อนถูกต้องไหม แล้วก็ไฟเป็นไง
ไฟอ่อน
ไฟอ่อนค่อยๆให้มัน ฟูร้อนขึ้นมาแล้วมันก็จะฟูแล้วมันก็ไม่อมน้ำมันเนาะ แปลกเนาะ คนบางทีคนดูบอกอมน้ำมันแน่นอนคุณเอานี่ให้โดโด้ชิม ให้กินผักหน่อย
ลูกคะน้าไงลูก
ฝึกกินผักหน่อย ตอนนี้ต้องทำร่างกายให้แข็งแรงฮะ
คะน้าน้ำมันหอยลูก
ของพวกผมนี่ก็ ประมาณบ่ายสองบ่ายสามถ้าช่วงนี้นะเราหยุด บ่ายสองบ่ายสามผมกับพี่โอโดก็ชวนกันออกกำลังกายเนี่ย ออกกำลังกายเนี่ย คนละประมาณเกือบชั่วโมงอ่ะสลับกันสลับกัน สลับกัน พอผมลงมาได้เวลาผมลงมาโดโดขึ้นไป คนละ2ยก2รอบ ก็เสร็จประมาณ4 โมง4 โมงกว่า แต่ตอนนี้มันเพิ่งกี่โมงนะคุณ
4 โมงแล้ว
ยังไม่4 โมง3 โมงกว่า
4 โมงแล้ว
เพราะว่าพอเราไม่ไปไหนเนี่ยเราก็เร็วขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดไปทำงานก็ตอน4 โมงเลิกงานกลับมาก็ ออกกำลังกายกันเลย นี่ครับ ก็ ช่วงนี้ก็7 โมงเช้านะฮะคลิป7 โมงเช้าก็เจอครูตั๊กมั่งเจอผมมั่ง มา เชิญชวนชักชวนเพื่อนๆทำกับข้าวทานกัน นำเสนอเมนูทำง่ายๆบางท่าน ก็อาจจะเป็นเนี่ยแหละ มนุษย์ออฟฟิศมนุษย์ที่ต้องทำงานกันอยู่ข้างนอก ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น โอกาสเนาะโอกาสได้อยู่บ้านได้ฝึกทำอาหารกัน ครูตั๊กก็ได้รื้อฟื้นเมนู มาทำ
มีไข่หมดลูก
ปลา
ผักกะหล่ำกุ้งแห้งก็อร่อย
ก็อร่อย เดี๋ยว เพื่อนๆจะเบื่อเอาไว้คุยกันคลิปต่อไปบ้างนะครับครูตั๊กปิดคลิปหน่อย
สำหรับ ผัดฉ่าหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ของครูตั๊กนะคะ ก็ผัดง่ายๆสไตล์ครูตั๊กนะคะครัวครูตั๊กนะคะก็สบายๆอร่อย รสชาติกลมกล่อม ครูตั๊กฝาก FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะคะค่ะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามมีอะไรก็คอมเมนต์มานะคะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโดครับสวัสดีครับ
แล้วสวัสดี
โด สวัสดีครับก่อนปิดคลิปแล้วกินเหงื่อไหลใครย้อยเลยอร่อยมาก
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บาย
โดโดมองกล้องด้วย
บาย
หอยนะโดเอาหอยอีกไหมเอาอีกไหม
ครับ
เอานี้ไหมอ่ะ
ไปเปิดพัดลม
เอาหอยอีก พอดีปิดพัดลมตัวนี้ไว้ไง <laughs> โดเลยร้อนพอใส่หอยลงไป
สวัสดีค่ะอยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆมาเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนให้กับช่องโดโด้พาเที่ยวทางช่อง YouTube Membership โดยการกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครที่อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ และเลือกการสนับสนุนตามรายละเอียดที่แจ้งไว้ค่ะ